วันนี้นะครับข่าวตัวหนึ่งที่น่าสนอกสนใจในแวดวงเซเลบดาราเซเลบริตี้ครับระหว่างครอบครัวของพี่เสกโลโซอีกแล้วนะครับระหว่างคุณกานต์กับคุณอีฟแม๊กซิมนะครับที่มีการฟ้องร้องกันโดยก่อนหน้านี้คุณกานต์นะครับเมียเก่าของเสกนะเขาโพสต์ข้อความใน Facebook ถึงคุณอีฟเมียปัจจุบันของคุณเสกโพสต์ไปในทำนองที่เป็นการหมิ่นประมาทเลยแหละแล้วเขาก็เอามาฟ้องร้องกันเขาโพสต์ว่าอะไรวะเดี๋ยวให้โชว์ภาพขึ้นมานะเป็นอันนี้เป็นภาพข้อความนะครับคือเนื้อหานะครับทำนองประมาณว่าเกี่ยวกับการคบหาคุณเสกไม่มีเหตุขัดแย้งอะไรกับใครมาก่อนนะครับแล้วก็มีการพูดในลักษณะที่ไม่ระบุชื่อ
มันโพสต์หลายครั้ง
มันโพสต์บ่อยด้วยแล้วทีเนี้ย
โพสต์ถี่ๆช่วงนั้น
คือมันโพสต์แบบประมาณว่า คล้ายๆกับกะหรี่ไปเกาะคนอื่นกินอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยนะคือหลักๆเลยคือตรงนี้แหละครับที่หนักที่สุดทีนี้เขาก็ไม่ได้เอ่ยชื่อใครใช่ไหมคุณกานต์ก็คงปรึกษากฎหมายมาแล้วแหละทนายคุณกานต์นี่ก็ทนายเพื่อนผมนี่แหละฮะ <laughs> ไม่รู้ว่าทำคดีนี้ด้วยไหมนะแต่สุดท้ายเนี่ยทนายของทางอีฟเนี่ยเขาไปนำสืบในศาลนี่คุณกานต์สู้มาหลายประเด็นนะคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าประเด็นหนึ่งนะที่คุณกานต์วิภากรสู้ในคดีเนี่ยมาเนี่ยก็คือสู้บอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนโพสต์แอดมินเนี่ยเป็นคนโพสต์เหมือนอย่างกรณีของทนายคู่ใจโพสต์เนี่ยแอดมินผมโพสต์อยู่เต็มเลยเนี่ยข้างหลังผมนี่มีแต่แอดมินเพราะงั้นถ้าเกิดว่าเพจทนายคู่ใจไปด่าใครก็คือแอดมินไม่ใช่ทนายรณรงค์แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราพูดความดีแล้วคนใช้เยอะนั่นคือทนายรณรงค์พูดเองโพสต์เองทีนี้ครับศาลบอกว่าแม้ว่าจำเลยจะอ้างว่าแอดมินเป็นคนโพสต์ก็ตามก็เป็นการกล่าวอ้างลอยๆเพราะงั้นนะฮะไอ้คนที่คิดว่าจะอ้างว่าแอดมินโพสต์ตัวเองไม่ได้โพสต์เนี่ยแล้วอ้างมาลอยๆในศาลเนี่ยศาลไม่ฟังนะครับศาลก็เชื่อว่าตัวเองทำอยู่ดีแหละเพราะว่า Facebook ก็ Facebook ส่วนตัวแล้วก็เป็น Facebook ของตัวเองเวลาอัปโหลดรูป IG Instagram ลงไปในเพจอะไรก็เป็นรูปตัวเองคนอื่นเข้าไปถ่ายไม่ได้ศาลก็ไม่ได้โง่นะฮะบอกก่อนอย่างหนึ่ง
แอดมินที่ไหนก็จะมายอมรับว่าตัวเองเป็นคนโพสต์ก็ต้องยัดให้เจ้าของเพจไปก่อน
แอดมินที่โง่ที่สุดก็คือแอดมินที่บอกว่าตัวเองไม่ได้โพสต์นี่แหละเพราะมันเป็นรูปตัวเองแต่ถ้าเกิดยอมหาแอดมินมารับผิดชอบได้อันนั้นก็รอดไปนะครับซึ่งคดีนี้ไม่รอดนะครับคดีนี้ไม่รอดคดีนี้ศาลอาญาพิเคราะห์แล้วนะครับปัญหาจำเลยต้องวินิจฉัยอย่างหนึ่งก็คือจำเลยโพสต์ถึงโจทก์จริงหรือไม่มันมีปรากฏว่าจำเลยได้ถ่ายทอดสดผ่าน Facebook และได้รับการเชิญไปออกรายการทีวีทำให้ประชาชนและสื่อมวลชนเข้าใจว่าอีเหลือบหมายถึงโจทก์ข้อความที่โพสต์มีเนื้อหาเกี่ยวกับความขัดแย้งของโจทก์กับจำเลยส่วนที่จำเลยต่อสู้ทางคดีว่า Facebook ตนมีผู้ดูแลหลายคนนั้นเป็นการกล่าวอ้างลอยๆเชื่อว่าศาลนะครับศาลเชื่อว่าจำเลยเผยแพร่ภาพและข้อความด้วยตนเองเนี่ยแหละครับคือหลักๆทีนี้ครับศาลก็ลงโทษจำคุกคุณกานต์ไปทั้งหมด5ปีปรับไป 200,000 นะครับเนื้อหาที่โพสต์มีทั้งหมด5ครั้งศาลลงครั้งละ1ปีปรับครั้งละ 40,000 เบ็ดเสร็จ 5 ปี 200,000 ไม่เคยต้องโทษจำคุกมาก่อนศาลให้โอกาสกลับตัวกลับใจและเห็นว่าจำเลยได้รับแรงกดดันหลังจากเลิกกับสามีก็เลยต้องหย่าร้างแล้วก็มาโพสต์กันแน่กันแหนกันในครอบครัวศาลเลยให้โอกาสบรรเทาโทษอยากฝากถึงคุณผู้หญิงผู้ชายทั้งหลายแหล่นะครับที่สามีอาจจะไปมีใหม่หรือไปมีเมียน้อยแล้วไปโพสต์กันแน่กันแหนเอาละอย่างน้อยๆเนี่ยก็เชื่อได้ว่าถึงแม้จะถูกชู้มันฟ้องเนี่ยไม่ได้พูดถึงคุณกานต์คุณอีฟแล้วนะพูดถึงเคสชาวบ้านแล้วนะถึงจะโดนชู้มันฟ้องเนี่ยศาลท่านก็อาจจะเมตตาให้รอลงอาญานะเพราะงั้นเมียหลวงอยากโพสต์ด่าก็โพสต์กันไปแต่ทนายรณรงค์ขอเติมราคาประกันตัวเนี่ยก็เป็นแสนนะครับสำหรับวันนี้นะครับดราม่าระหว่างอีฟแม๊กซิมกับเมียจริงๆทั้งสองคนก็เรียกว่าเมียเสกทั้งคู่ก็ได้นะแล้วก็หลังจากที่มีคำพิพากษาครับนักข่าวของเดลินิวเขาก็โทรไปสัมภาษณ์คุณอีฟแม๊กซิมเมียปัจจุบันของเสกว่ารู้สึกยังไงบ้างกับคำพิพากษาอีฟก็บอกว่าก็รู้สึกว่าเห็นแล้วนะครับก่อนหน้าที่ศาลจะมีคำพิพากษาพี่เสกเขาก็โทรมาเคลียร์อยู่ว่าให้ถอนฟ้องได้ไหมซึ่งอีฟก็ไม่ยอมนะครับแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการฟ้องกานต์อีกจะมีการที่เอาไปฟ้องกานต์เมียเสกอีกจะเอาไปฟ้องอีกที่ศาลอาญารัชดาภิเษกในเรื่องของหมิ่นประมาทเอาละครับคดีคนบันเทิงกลายเป็นเรื่องบานปลายไปแล้วนะครับอยากฝากเตือนกันไว้นะครับโพสต์อะไรก็ตามแต่อย่าคิดว่าโพสต์แล้วไม่ต้องรับผิดชอบนะครับเห็นไหมครับว่าปลายทางศาลลงโทษจำคุกนะครับเพียงแค่เพราะเป็นเรื่องในครอบครัวก็เลยรอลงอาญาให้ชอบกดไลค์ใช่ก็กดแชร์ไปนะครับตอนนี้มีพอดแคสต์แล้วนะครับกับทนายคู่ใจทุกแพลตฟอร์มครับติดตามสาระดีๆได้ที่นี่
ใครๆก็อยากมีเพื่อนรู้กฎหมาย สมัครเลย สมาชิกทนายคู่ใจ 2,999 บาทต่อปี
สมัครเถอะก่อนโดนโกงนะคะ
087-711-2224